สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็มาฮอดมาจอดมาถึงอยู่ในร้านอีกคือเก่านะคะ แล้วก็มื้อนี้มีข่าวมาแจ้งพี่น้องนะคะ สำหรับพี่น้องที่ต้องการสร้างรายได้จากเฟซบุ๊ก เฮาก็ต้องสามารถที่จะรู้และตามอัปเดตใหม่ๆ เรื่อยๆ มันจั่งจะทันหมู่แม่นบ่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็เช่นกันจ้ะ มื้อนี้มีอีหยังใหม่ๆ นะคะ สำหรับสตรีมจ้ะ สตรีมเพิ่นมีมาแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากวันที่ 5 มกราเป็นต้นไปนะคะพี่น้องจ๋า สตรีมเพิ่นจะนับยอดวิวนะคะ เป็นจั่งใดแน่นะคะ ยอดวิวเพิ่นสินับแบบใด มาเบิ่งกันพี่น้องจ๋า อัปเดตเกี่ยวกับโฆษณาในสตรีม รายได้จะอ้างอิงตามยอดดูของวิดีโอที่เข้าเกณฑ์ของคุณ โดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ 5 มกราคม เมื่อใช้งานโฆษณาในสตรีมต่อไป แสดงว่าคุณยอมรับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ ว่าซั่นพี่น้องจ๋า นาน สำหรับโรสเด้อจ้า โรสมองว่านี่เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ดีจากไสวะติ อย่างน้อยพี่น้องจ๋า เราทำงานอยู่บริษัทใดก็แล้วแต่นะคะ เพิ่นก็ต้องมีการพัฒนาแม่นบ่พี่น้อง ทุกๆ การอัปเดต โรสเข้าใจว่านั่นคือการพัฒนาของเจ้าของแอปนะคะ โรสมองในสิ่งนี้ว่าเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าสิ่งเหล่านี้กว่าจะออกมาได้ นั่นหมายความว่าบอสหรือว่าเจ้าของของแอปนะคะ เพิ่นก็ต้องมีการติดตาม เพิ่นก็จะต้องมีการพัฒนาต่างๆ นานา กว่าจะตัดสินใจออกมาว่าอย่างนี้ต้องแบบนี้แบบนั้น ก็แสดงว่าเพิ่นไตร่ตรองมาดีแล้วพี่น้อง อันนี้คือมองในแง่บวกนะคะพี่น้อง เพราะตามหลักความจริงแล้วเราก็ไม่รู้จะมองในแง่ลบไปเพื่ออะไรนะคะ เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งมวลนี้เราอยู่ภายใต้แอปของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า หากมื้อนี้นะคะ พี่น้องฟังแล้ว อุ้ย รู้สึกว่า อุ้ย ตกใจกลัว กฎเขาจะออกมาใหม่อีกแล้ว อัปเดตใหม่อีกแล้ว เราจะทำได้หรือไม่ พี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งถอยจ้า นี่คือวิธีการ และสิ่งที่บอสเพิ่นพัฒนาแอปของเพิ่น เฮามีหน้าที่ลงคลิปนะคะ เพียงแค่เราไม่ผิดกฎผิดเกณฑ์ เฮาก็บ่ต้องย้านอิหยังดอกพี่น้อง เผลอๆ จะเป็นผลดีต่อพวกเราเหล่าครีเอเตอร์นะคะ ยอดวิวที่ปังๆ เฮาก็จะได้เงินหลายนั่นเองพี่น้อง ฮู้แล้วแนวนี้ก็ชื่นฉ่ำหัวใจนะคะ โอกาสนี้มาอีกแล้วทุกคนจ้า สู้ๆ ไปนำกันเด้อ เห็นบ่ อัปเดตเรียวคราวก่อนนะคะ หลายๆ คนก็จะเห็นเลยว่ายอดวิวและยอดเงินยอดเหรียญเพิ่มขึ้น รอบนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้พี่น้องจ้า สู้ๆ ไปนำกันจ้า เอาข่าวมาแจ้งส่ำนี้แล้วก็ไปเลยเด้อพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ